เชื่อหรือไม่แค่เก็บเงินเดือนละพันค่ะ ก็ได้กระทบไหล่เงินล้าน ไม่ว่าคุณจะเงินเดือน 50,000 หรือ 15,000 เก็บเงินเดือนละพันเองเนี่ย เป็นเจ้าของเงินล้านได้แน่นอน ลองคิดดูนะคะ สมมติว่า เคยเล่นหวยงวดละ500นึกออกไหม งวด1กับงวด16เนี่ยสมมติโอ้โหแทงงวดละ500ลองเลิกเล่นหวยหวยที่ซื้อแล้วไม่รู้จะถูกหรือเปล่า แต่เก็บเงินเดือนละพันคุณได้เป็นเจ้าของเงินล้านแน่นอน เอา2งวดรวมกันเป็นเงิน 1,000 แทนที่ไปซื้อหวยเลิกเปลี่ยนจากหวย มาลงทุนกันดีกว่า อ้าว นี่เลยเดือนละพัน ลองคิดดูนะคะ บนสมมติฐานนี้ก่อน เราเริ่มต้นสะสมเงินเดือนละพันตั้งแต่อายุ 25 25 เรื่อยไป จนกระทั่งถึงอายุ 60 หมายถึงว่าเรามีเวลากี่ปีในการเก็บเงิน 35 ปีค่ะ จาก 25 ไปจนถึง 60ก็เรียกว่าเริ่มทำงานได้ไม่กี่ปีเนาะ แล้วก็เริ่มลงมือเลย ใน 35 ปีลองหยอดมาเงินเดือนละพัน คนที่หนึ่งนางสาว A บอก A เก็บเงินเดือนละพัน แล้ว A ก็ไปฝากแบงก์ตอนนี้ให้ดอกเต็มที่เลยนะ ดอกเต็มที่เลย จริงๆมันน้อยกว่านี้ด้วย สมมุติให้ดอกผล 2% เอาเงินต้นก่อนนะ เงินต้นเดือนละ 1,000 เก็บไป 35 ปี เท่ากับเงินต้นคุณจะมีเท่าไหร่คะ 420,000 นี่คือตัวเลข 400,000 เก็บไปเรื่อยๆ แต่ว่า A เนี่ยเอาเงินไปฝากธนาคาร นี่เปรียบเทียบกัน 4 คนเลยนะ A บอกฉันฝาก ฉันชอบฝากแบงก์ไปเรื่อยๆ เอาได้ดอกผลไป 2% เมื่ออายุ 60 ยาย A จะมีเงิน ต้นบวกดอกผลรวมเป็นเงินประมาณ 600,000 กว่าบาทค่ะ A ตอนอายุ 60 นี่เริ่มออมเท่ากันนะ A B C D A บอก เริ่มต้นอายุที่ 25 เดือนละพัน ไปจบ 60 ยาย A มีเงิน 600,000 กว่าบาท นางสาว B ค่ะ เดือนละพันเหมือนกัน B บอกแหม อยากจะได้ผลตอบแทนสัก 5% น่ะ มัน2มันน้อยไปมันไม่พออะไรอย่างเงี้ย 5% หาช่องทางลงทุน ซึ่งถ้า 5% มีอะไรคะ มีพวกกองทุนที่ลงทุนในหุ้นกู้อะไรแบบนี้ เดือนละพันเหมือนกัน เริ่ม 25 เหมือนกัน ยาย A ยาย B เมื่ออายุ 60 ปรากฏว่ายาย B ปลายทางมีเงิน 1,100,000 บาท เดือนละ5เพราะผลตอบแทนได้เท่าไหร่คะ 5% ไม่ใช่ 2% แล้วถูกไหม ได้กระทบไหล่เงินล้านแล้วจ้า เห็นไหม เดือนละพันเหมือนกัน เพียงแค่เปลี่ยนที่ลงทุน ยังไม่จบ นางสาวซีค่ะ ออมเงินเดือนละพันเมื่ออายุ 25 เหมือนกัน ซีบอกว่าซี อยากจะแบบ ได้ผลตอบแทนประมาณเดือนละ 8% มีอะไรบ้างที่ให้ลงทุน กองทุนอสังหาเลยค่ะ กองทุนอสังหาเยอะแยะเลยในบ้านเราตอนนี้ได้ 8% เหมือนกัน ปรากฏว่ายายซีเมื่ออายุ 60 ใส่ไปเดือนละพัน เดือนละพัน เดือนละพัน ยายซีมีเงินที่ปลายทางรออยู่ 2.5 ล้าน ใส่ไปที่กองทุนอสังหาเดือนละพันเหมือนกัน ยังไม่จบค่ะสุดท้ายมาดูไฮไลท์อยู่ตรงนี้นางสาวดีดีบอกว่าดีอยากจะเกษียณแบบว่า ไฮโซโบใหญ่ ซีใส่ไปเดือนละพันเหมือนกัน แต่ C เนี่ยบอกว่าอยากได้ผลตอบแทนเดือนละ 10% 10% ก็ต้องเป็นหุ้นเท่านั้นค่ะเดี๋ยวนี้มีกองทุนหุ้นที่ให้ใส่เข้าไปเดือนละพันเดือนละพันใส่ไปเรื่อยๆกองทุนหุ้น โดยเฉลี่ยเนี่ยถ้าดูจากผลประกอบการของตลาดหลักทรัพย์เนอะผลตอบแทน10ปีย้อนหลังเนี่ยอ่ะเราตีกันว่าได้10เฉลี่ย10ปีย้อนหลัง ได้10ปีได้ 10% เมื่ออายุ60ยายดี สวยๆเลยจ้าสวยๆแก่ๆเลย มีเงินก้อนเห็นไหมแตกต่างจากคนอื่นแล้วไม่ใช่2.5 ล้านแล้วเมื่อกี้ 4 2.5 ล้านอันนี้เป็น4.2 ล้าน 4.2 ล้านที่จะเป็นเงินหลังจากได้ผลตอบแทนมา 10% เห็นไหมคะปลายทางจะแตกต่างกัน A ไม่ได้กระทบไหล่เงินล้านเพราะว่าฝากแบงก์ตลอด B ใส่ในเงินในกองทุนหุ้นกู้ได้เพิ่มขึ้นมาหน่อย C ได้ขยับขึ้นมาเห็นไหมเป็น2.5 ล้านที่ปลายทางตอนอายุ60และ D มีเงิน4ล้านกว่าทั้งที่เก็บเงินเดือนละ1,000เหมือนกัน นี่คืออะไรคะนี่คือเรากำลังจะบอกว่าการใช้เงินต้นเท่ากันแต่วางตำแหน่งของการลงทุนไว้ที่ที่ต่างกันมันก็จะให้ดอกผลที่ต่างกันเห็นไหมคะเมล็ดผลนะเขาบอกว่าเขาเรียกอะไรนะเมล็ดที่เพาะลงไปในปลูกลงไปในดินน่ะถ้าปลูกในที่ดินดำน้ำชุ่มดอกผลมันก็จะงอกงาม โลกของการลงทุนก็เป็นแบบนั้นเห็นไหมคะเดือนละพันเป็นเจ้าของเงินล้านได้